ระบบป้องกันภัยทางอากาศ AD สี่สิบ สุดโหดจากอิหร่านจริงๆนะไม่ได้โม้ AD สี่สิบ เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลางของอิหร่าน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศ ทั้งทางยุทธวิธีและเชิงยุทธศาสตร์รวมถึงเครื่องบินโดรนและเฮลิคอปเตอร์ ระบบ AD สี่สิบ ได้รับการพัฒนาให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพอากาศ โดยสามารถโจมตีเป้าหมายที่มีความเร็วต่ำทำให้มีความคล่องตัวสูงในการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศหลากหลายประเภท AD สี่สิบ เป็นระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางจากอิหร่าน ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน โดยระบบนี้ประกอบด้วยส่วนประกอบต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันได้หลายส่วนเพื่อให้เป็นโซลูชันที่ครอบคลุมสำหรับการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศ AD สี่สิบ ได้รับการออกแบบและพัฒนาในประเทศ โดยออกแบบมาเพื่อรับมือกับความท้าทายของระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีรูปแบบภัยคุกคามหลากหลาย และเงื่อนไขการปฏิบัติการที่ท้าทาย การที่นำระบบนี้เข้าประจำการ ถือเป็นการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศ ที่เปลี่ยนแปลงไปของอิหร่าน โดยเน้นที่การสกัดกั้นเครื่องบินขั้นสูง และโดรนของอเมริกา และอิสราเอลที่เข้ามายุ่มย่ามในพื้นที่เป็นหลัก ภารกิจหลักของ AD สี่สิบ คือการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ และสถานที่ยุทธศาสตร์ ด้วยการตรวจจับติดตามและกำจัดภัยคุกคามทางอากาศ ภายในขีดความสามารถระยะกลาง และระดับความสูง การออกแบบที่ยืดหยุ่นทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลากหลาย ตั้งแต่ภัยคุกคามที่บินต่ำไปจนถึงภัยคุกคามที่ระดับความสูง ทำให้เป็นส่วนประกอบที่ปรับเปลี่ยนได้ และมีประสิทธิภาพภายในเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการที่ทันสมัย หน่วยย่อยระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ AD สี่สิบ ติดตั้งอยู่บนแชสซีรถบรรทุกขนาด หกคูณหก ซึ่งมีห้องโดยสาร สอง ประตูที่ด้านหน้า และสถานียิงขีปนาวุธที่ติดตั้งอยู่ด้านหลัง เครื่องยิงเคลื่อนที่นี้ซึ่งกำหนดค่าเป็น AD สี่สิบ แอล สามารถบรรทุกและยิงขีปนาวุธได้สูงสุด สาม ลูก ทำให้ระบบมีกำลังยิงและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการมาเพิ่มมากขึ้น เมื่อติดตั้งบนรถบรรทุกขนส่งทุกพื้นที่ AD สี่สิบ แอล จะทำให้สามารถนำไปใช้และเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วในการยิงในสภาพแวดล้อมต่างๆ ทำให้ระบบสามารถปรับตัวได้ดีในเชิงยุทธวิธีมากขึ้น เครื่องยิงรองรับการยิงแบบเฉียง ทำให้ยิงขีปนาวุธได้ในมุมที่เหมาะสมที่สุด สำหรับโปรไฟล์การยิงที่หลากหลาย และความแม่นยำในการสกัดกั้นที่ดีขึ้น ขีปนาวุธ AD สี่สิบ แอล ได้รับการออกแบบด้วยการนำทางด้วยเรดาร์ ทำให้สามารถติดตามและสกัดกั้นเป้าหมายที่ลอยอยู่ในอากาศได้อย่างแม่นยำ ขีปนาวุธนี้ติดตั้งหัวรบขนาด เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม และฟิวส์ตรวจจับระยะใกล้ ทำให้สามารถจุดระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเข้าใกล้เป้าหมาย คุณสมบัติที่สำคัญของขีปนาวุธนี้ได้แก่ พิสัยปฏิบัติการสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด สิบแปด กิโลเมตร และความยาว สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของขีปนาวุธนี้คือ สามร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักรวมประมาณ หกร้อยสี่สิบ กิโลกรัม
ความคล่องตัวระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ AD-40 สามารถเคลื่อนที่ได้คล่องตัว เนื่องจากติดตั้งบนรถบรรทุกขนส่งหลายเพลาที่มีความคล่องตัวสูง รถบรรทุกขนส่งนี้น่าจะเป็นแพลตฟอร์มรถบรรทุกทั่วไปที่ดัดแปลงมาเพื่อใช้งานทางทหาร ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้ในภูมิประเทศที่หลากหลาย รถบรรทุกได้รับการออกแบบมาให้มีระยะห่างจากพื้นสูง และระบบกันสะเทือนที่ทนทาน ซึ่งให้ความเสถียรระหว่างการยิงขีปนาวุธ และอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนที่ออกนอกถนน คุณสมบัติด้านความคล่องตัวนี้ทำให้ AD-40 สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองต่อสภาพสนามรบที่เปลี่ยนแปลงไป จึงช่วยเพิ่มความอยู่รอดได้ รถบังคับบัญชาและควบคุม สถาปัตยกรรมการออกแบบควบคุมการสั่งการของ AD-40 ประกอบด้วยเรดาร์ตรวจจับและติดตาม ซึ่งร่วมกันช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และความแม่นยำในการกำหนดเป้าหมายของระบบ เรดาร์ตรวจจับ Pulse AD-40 เอส อาร์ รับผิดชอบการตรวจจับเป้าหมายระยะไกล โดยมีระยะสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ครอบคลุมมุมราบ สามร้อยหกสิบ องศา และมุมสูงตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบแปด องศา เรดาร์นี้สามารถประมวลผลเป้าหมายได้สูงสุดพร้อมกัน ร้อย เป้าหมาย โดยมุ่งเน้นไปที่เครื่องบิน โดรน และเฮลิคอปเตอร์เป็นหลัก ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางผู้ใช้งานประเทศอิหร่าน ออกแบบโดยอิหร่าน ประเภทของยานยิง เครื่องยิงแบบเคลื่อนที่ หกคูณหก บนรถบรรทุก อาวุธขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ สาม ลูกต่อเครื่องยิง หนึ่ง เครื่อง น้ำหนักขีปนาวุธ หกร้อยสี่สิบ กิโลกรัม พิสัยขีปนาวุธ ตั้งแต่ สองจุดแปด กิโลเมตร ถึง สี่สิบ กิโลเมตร ระบบการทำลายเป้าหมาย ฟิวส์ตรวจจับระยะใกล้เพื่อจุดระเบิดใกล้เป้าหมาย หากสหรัฐหรืออิสราเอลเกิดการต่อสู้กับอิหร่านเกิดขึ้นอย่างจริงจัง เราจะได้เห็นบทบาทที่สำคัญของอาวุธชนิดนี้เช่นกัน